แล้วโค้ชแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโค้ชยิ่งครับ ยิ่งศักดิ์บัวหอมครับ คุมโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครสวรรค์ครับ อายุ 18 ปีครับผม
ปีนี้เป็นปีแรกไหมครับที่มาไกลถึงขนาดนี้
ครับ เมื่อก่อนเราเป็นวัดจอมครับ ทีเนี้ย ท่านนายกจิตรเกษมท่านเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องกีฬาครับ ทีนี้ก็ เรื่องอาหารเรื่องอะไรก็ดีครับ เรื่องการสนับสนุนก็เลยจัดตั้งโรงเรียนกีฬาขึ้นมาเป็น ของ สังกัด เทศบาลเมืองเริมก็เป็นโรงเรียนกีฬาเทศบาลครับ ทีนี้ก็เป็นปีแรกครับที่ในชื่อของ โรงเรียนกีฬาเทศบาลครับ
เมื่อก่อนใช้วัดจอมคีรีนาพจน์
นครสวรรค์ครับ ใช่ครับผม
เด็กในโรงเรียนนั้นถูกไหม
ใช่ครับ
อืม
เด็กก็จากวัดจอมก็มูฟมาอยู่ที่นี่ครับ
อืม
ครับผม
เด็กจอมวัดจอมที่เคยมีติดฟ็อกฮันหลายๆตัวนะเออครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้โค้ชมาดูแล18 ปีตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ชุดนี้ผมทำมาตั้งแต่ 15 ปี
อืม
อายุ 15 ปีครับ ตั้งแต่ที่ไป King Power นะครับ ที่ได้อันดับ 4 ประเทศที่ไปฟองฮัน2คนครับ
อืม
ปีสุดท้ายนะครับ ก่อนจะโควิดนะฮะ
ครับ ครับปีนี้เข้าชิงได้แต่ก็แพ้ไปเท่าไหร่นะ3-0
3-0 ครับผม
เป็นไงบ้างครับดูกับลูกทีมกับเกมวันนี้
ก็ผู้เล่นหลักๆ หลังจากที่ชุดที่เราเป็นชุดที่ดีนะครับ ตั้งแต่ King Power พอจบจาก King Power เสร็จปั๊บก็โรงเรียน ดังๆในกรุงเทพเขาก็ดึงเข้ามาหมดครับ ทีนี้ก็เด็ก
อืม
ที่เอาขึ้นมาเล่นน้องๆ ก็เป็นน้องที่ไม่ได้เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็มาถึงตรงนี้ผมก็ภูมิใจแล้วครับ ภูมิใจว่าเขาทำเต็มที่แล้ว
อืม ครับปีหน้าได้เข้า18 ปีกอ มีวางแผนกับนักเตะอย่างไรนะครับมันก็ต้องใช้ชุดนี้ต่อยอดขึ้นไป
ครับ
บางคน
มีประมาณ 7-8 คนนะครับ ที่เป็นอายุ
อืม
17 ปีนะครับ
อืม
ก็เอาขึ้นมาหาประสบการณ์เพื่อจะเป็นหลักให้รุ่นตัวเองในปีหน้าครับ
ครับ
ครับ
ปีหน้าโอ้เจอแต่เทพๆทั้งนั้นครับคิดว่าไง
เสือสิงห์กระทิงแรดเลยครับ <laughs> เหนื่อยนะครับ เหนื่อยแต่ก็ต้อง เป้าหมายก็
<laughs> อืม
อาจารย์เขาก็ตั้งไว้ว่าต้องรอดให้ได้ก่อนครับที่หนึ่งครับ
ครับ
ครับผม
พูดถึงประเด็นเด็กเอาง่ายๆนะเด็กภูธร ที่เข้ามาเล่นหรือเข้ามารายการแบบนี้เนี่ยเด็กไม่ต้องเข้ามาคัดโรงเรียนใหญ่แล้วโค้ชมองตรงนี้ไงบ้างกับฟุตบอลนักเรียน
ก็ผมมองว่าตอนนี้ มันไม่จำเป็นต้องเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะครับ เพราะว่าอย่างนอกๆก็มีสโมสรเหมือนกัน
อืม
ไม่ต้องดิ้นรนเข้ามาในเมืองหลวง
อืม อืม
ก็มันก็เสี่ยงหลายๆอย่างนะครับที่เด็กเข้ามาในเมืองหลวง ถ้าดีก็คือดีเลยแต่ถ้า
อืม
ไม่ดีเนี่ย ผมว่าถ้า อยู่ในนอกคุณยังได้เล่นเต็มที่ได้ซ้อมต่อเนื่อง
อืม
ผมว่าเด็กมันก็สามารถพัฒนาได้เหมือนกัน แล้วก็ฟุตบอลตอนนี้มันกว้างแล้วครับ
อืม
มันไม่เหมือนสมัยผมเล่น
อืม
ต้องเข้ามาในกรุงเทพอย่างเดียวถึงจะได้เล่นฟุตบอลและรายการใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เพราะว่าอยู่อย่างภูธรเนี่ยปีหน้าเราก็มีถ้วยกอให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้ครับ
ครับ โค้ชฝากเด็กๆนักเรียนหรือเด็กคอนสวรรค์หรือเด็กภาคเหนือครับถ้าเขาอยากเข้ามาเดินเดินตามเส้นทางแบบนี้เขาต้อง ทำยังไงบ้าง
ก็ผมฝาก ไปน้องๆ ที่โซนภาคเหนือนะครับ แล้วก็ละแวกนครสวรรค์เองนะครับ ก็ถ้าจะมาเป็นนักฟุตบอล ถ้าจะเดินทางฟุตบอลจริงๆหนึ่งเป้าหมายคุณต้องชัดเจนนะครับ แล้วก็ระเบียบวินัยความอดทน มันก็พูดง่ายครับ แต่ว่ามันทำยากมาก
อืม
พอมาเข้ามาสู่เส้นทางจริง พอเก่งแล้วเด็กไทยอ่ะจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม
จะเป็นอีกอย่างหนึ่งมันไม่เหมือนกับต่างประเทศอย่างธนวัฒน์อย่างเงี้ยครับ ที่เราเห็นนะ
อืม
เขามาเล่น เล่นจริงๆ
อืม
เล่นฟุตบอลจริง ๆ นะครับ แต่เด็กไทยเนี่ยถ้าพอเก่งมาหน่อยแล้วเริ่มมีอีโก้แล้ว
อืม
ก็ฝากถ้าน้องๆอยากจะเป็นนักฟุตบอลจริงๆ เป้าหมายต้องชัดเจน แล้วก็ต้องมุ่งมั่นระเบียบวินัยสำคัญครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไรล่ะกิเลสมันเยอะนะครับนักฟุตบอลนะครับ
อืม
แล้วก็เล่นบอลเก่งก็เนื้อหอมสาวก็เยอะไปด้วยอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากเรื่องนี้ครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ